สำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาค่ะ มีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับที่จะมาพักในจังหวัดสงขลา ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ก็ได้มีโรงแรมสุดหรูริมทะเลสาบสงขลาได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ นั่นคือโรงแรม The Bed Vacation ก็ได้จัดแกรนด์โอเพนนิ่งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ค่ะ เป็นโรงแรมสุดหรูริมทะเลสงขลาริมหาดชลาทัศน์ ซึ่งตั้งอยู่ภายในรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยได้รับเกียรติจากดรเปี่ยมศักดิ์เมนเวช อุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พร้อมด้วยนายสวัสดิ์ สมัครพงศ์สมาชิกวุฒิสภา ร่วมกล่าวแสดงความยินดี ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมงานเป็นจำนวนมาก คุณพิชวรรณคลุอัมโพ กรรมการผู้จัดการโรงแรม The Bed Vacation ราชมังคลา ก็ได้กล่าวในนามตัวแทนผู้บริหารโรงแรมว่า โรงแรมแห่งนี้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นโรงแรมน้องใหม่ แต่ก็ได้มีการรีโนเวทอย่างสวยงามทันสมัย รองรับการพักผ่อนของทุกคน ภายในโรงแรมเพียบพร้อมไปด้วยห้องพักที่ทันสมัย มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ห้องจัดเลี้ยงหลายขนาด รองรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง เจ็ดร้อย คน เรียกได้ว่าเพียบพร้อมสำหรับทุกงานที่จะมาใช้บริการที่โรงแรมแห่งนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีสวนน้ำอยู่ภายในโรงแรม ร้านอาหาร บาร์ รวมถึงร้านกาแฟ ไว้รองรับลูกค้า ทางนี้ที่จะมาเข้าพักในโรงแรม และใช้บริการในส่วนต่างๆ ที่สำคัญค่ะ ยังมีทีมพนักงานที่มีคุณภาพ มีใจรักในการบริการ พร้อมให้การดูแลผู้ใช้บริการทุกท่านอย่างอบอุ่นอีกด้วย สำหรับโรงแรม The Best Vacation ราชมังคลา ตั้งอยู่ภายในรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ริมถนนชลาทัศน์ ติดชายทะเลอ่าวไทย เป็นโรงแรมที่มีการบริการโดยนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานจริงกับผู้ประกอบการ ภายในโรงแรมยังมีสถานที่สวยงามที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัส นั่นคือสวนน้ำและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ รวมถึงมีสวนสนุกสำหรับเด็กที่ทางเดินกระจกที่น่าตื่นเต้น มีบริการกาแฟเครื่องดื่มและอาหารหลากหลายเมนู ในพื้นที่ของ Vacation Rooftop Bar บาร์ชั้น สาม ที่จะเห็นวิวทะเลอย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามเกี่ยวกับที่นี่ได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด สี่ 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 หรือทาง Facebook The Best Vacation สวยงามและน่าพักทีเดียวนะคะสำหรับโรงแรมแห่งใหม่สำหรับจังหวัดสงขลาในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงปีทำเลที่ตั้งที่สามารถเห็นวิวต่างๆในจังหวัดสงขลาริมทะเลได้อย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ